สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพามาดูใบบัวบกนะคะ มาดู งามขนาดไหน กินไม่ทัน ปลูกกระถางอย่างนี้ดีดีมากเลยนะคะเนี่ย ยอดงามๆเลย ใบบัวบกงามๆนะคะ เนี่ยกินไม่ทัน ขึ้นมาใหญ่เลยด้วย ผีเสื้อ ดู สวยร้านช็อปไทยอีกดู ไต่ระยงระยางไปเลย โอ้ยงามใช่ปะ งามเทวะ งามมากใบบัวบก ถ้าปลูกขายทำแบบนี้นะดีมากเลยนะคะ หน่วย ฟักทองฝรั่ง มาดู ข้างในเต็นท์ โอ้ย มัวแต่ไปเก็บบลูเบอรี่นะคะ ดู ใบแมงลักเต็มเลยนะคะ แต่ไม่มีเห็ดให้แกงเลย ปีนี้แห้งนะคะแห้งแล้ง ฝนไม่ค่อยตก ไม่มีไอ้ทุกปีก็จะเก็บ เห็ดมาแกงด้วยนะคะ เก็บบลูเบอรี่แล้วเก็บเห็ดมาแกงด้วย ดูพริกต้นใหญ่แล้วนะ นี่กำลังออกดอกสะพรั่งเลย แต่ยังไม่ติดหน่วยนะคะ ต้นใหญ่มากเลยพริกไทยเรา ขี้หนู มาดูกระเพราโอ้ ผักงามๆทั้งนั้นเลยเนี่ย กระเพราก็งามมาก พริกก็งามดอกสะพรั่งเลยนะ นี่นะคะ บักเขือนะคะม่วง ก็เก็บไปกินแล้ว เอาไป ตำน้ำพริกมะเขือ โอ้ยใส่ใบแมงลักดูดิ ผักบุ้งก็เด็ดไปเยอะแล้วนะเนี่ย นี่ค่ะผัก ยังเยอะเลย มาดู ต้นกุ้ยช่าย บักเขือ ต้นหอม มะเขือยังดกเลย อันนี้ต้นกระเทียมยักษ์ แห้งนะโอ้ยผัก ใครก็ได้ไม่ช่วยเก็บกินที เยอะมากเลยดู ผักดูดิ น่าสะออนไม่มีเวลากินนะคะดิฉันก็กินประจำแต่ว่ามันก็ใหญ่ไวไว ดู ผัก อันนั้นก็ต้นแครอทกำลังงามนี่ก็ผักยังไม่ตัดเลย อันนี้ก็ถั่วลันเตา เต็มเลยผัด ไปผัดนะคะ ผัดใส่หมูสามชั้น ตอนเย็น มาดูเมียก็มีแตงกวาโอ้ แตงกวา มันก็ไม่ได้ดกอะไรมากมายนะก็พอเก็บได้กินเรื่อยๆ แตงกวา เหงา ก็มีอะไรบ้างมาดูอะไรที่เราจะเก็บกินได้ ก็มีถั่วโอ้ถั่ว มีไหมนะถั่วก็มีนะคะที่ฉันก็เก็บไปนู่นนะ ถั่วก็ น่าจะเก็บได้นะเนี่ย โอ้ย ดูสะออนผักนะคะเนี่ย สะออนผักไอ้หนอกนะคะเนี่ยโอ้ย ไม่มีเพื่อนหมูเอาไปให้นะคะ ขี้เกียจเอาไปขายในเมืองตัมเบรนะคะที่จะร้านไทยคนไทยนะ มันไกล แล้ว โควิดด้วยไม่อยากไปนะ เนี่ยใบบัวบก ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีนะคะ